กราบเรียนถามพระอาจารย์
อือฮะ
ตอนแรกที่อาจารย์บอกว่า จิตของเราอ่ะ เราไปจับที่ร่างกายของเรา
อ่าฮะ
คือละจากการที่เราไปจับที่ความคิดที่อารมณ์ ไปจับที่ร่างกายของเราก็คือจิตของเราแต่ว่า ร่างกายเราเนี่ยเรารู้ตัวมันเห็นชัดเราจับต้องได้ อารมณ์ของเราเราก็รู้ว่าตอนนี้เราโกรธหรือว่าเราพอใจเราก็รู้สึกตัว ความคิดเรายิ่งรู้ตัวใหญ่ว่าเรากำลังคิดอยู่แต่ว่าอาจารย์พูดถึงจิตจิตมันอยู่ตรงไหนนะครับ เราบังคับมันได้ยังไงนะครับเพราะว่าขนาดความคิดเราเนี่ยเรารู้ว่าเรากำลังคิดอยู่เรายังบังคับยากเลยครับว่าให้คิดหรือไม่ให้คิดแต่ว่าผม
อืม
อยากทราบว่าจิตมันคืออะไรแล้วมันอยู่ตรงไหนนะครับแล้วมันบังคับ ได้ยังไงนะครับ
โยมไม่ลองสูดหายใจสักทีหนึ่ง เวลาไปชายทะเลเคยไหมสูดหายใจ แล้วก็ปล่อยออกง่ายๆลมหายใจเนี่ยลมที่พัดไปพัดมาแล้วมันพัดเข้าไปในรูจมูกโยมแล้วไหลออกมาเนี่ยมันมีความรู้ไหมลม ลมมันไม่ใช่ชีวิตแล้วใครรู้ว่าลมกำลังไหลเข้าไหลออก นั่นน่ะจิต วิญญาณขันธ์หรือใจ ผู้เจ้าบอกมันคือผู้รู้แจ้งในอารมณ์ อารมณ์อะไรที่จิตเข้าไปรู้แจ้งได้ อารมณ์คือรูปคือเวทนาสัญญาสังขาร ตัวมันเนี่ยมันเป็นธาตุรู้เฉยๆ นะ ที่พระองค์เปรียบเหมือนแสงที่พุ่งไปกระทบฉาก เหมือนอย่างเงี้ยแสงไปกระทบฉากอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีแสง นะ เราก็ไม่เห็นฉากถ้าไม่มีฉากก็ไม่มีแสงนะต่างคนต่างอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น นะ เพราะฉะนั้น จิตเป็นธาตุรู้เฉยๆ ตั้งอาศัยในสี่อารมณ์นี้ได้จิตลอยอยู่เดี่ยวๆไม่ได้ ไม่มีจิตลอยอยู่เดี่ยวๆ ผู้เจ้าบอกผู้ใดจะกล่าวการมาการไปการจุติการอุบัติของวิญญาณ โดยปราศจากขันธ์ทั้งสี่เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ นะ เพราะนั้นเพียงแค่โยมเอากลับมารู้ว่าเรากำลังหายใจอยู่เนี่ยสูดหายใจเข้า หนึ่งทีเนี่ย รู้ขณะนี้ไม่ได้คิดเลย เนี่ยธาตุรู้กับลมหายใจสองอันทำงานอยู่ด้วยกัน นะ แค่นั้นเองโยมรู้จักจิตแล้ว นะเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจเข้ารู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออก อานาปานสติที่พระเจ้าตรัสสอนกับภิกขุทั้งหลาย นะ ง่ายไหมจริงๆพระเจ้าสอนง่าย
ขอบคุณครับ
อยากจะหาจิตก็นั่งรู้ลมหายใจเนี่ยรู้จักแล้วจิตเป็นยังไง เป็นธาตุรู้นิ่งๆเฉยๆ นะ แล้วเราดูเนี่ยจิตมันเคลื่อนไปไหน ดังนั้นเวลาโยมคิดเนี่ย นะ จิตที่เป็นธาตุรู้นิ่งๆเนี่ยมันไปเกาะกับความคิดนะ ความคิดไม่ได้โผล่ขึ้นมาเอง จิตเราเนี่ยเป็นคนเข้าไปรู้ความคิด นะ มีการเคลื่อนไปผู้เจ้าเรียกการมาการไป จิตจะมีการเคลื่อนมีตายมีเกิดตลอดเวลา แต่มันเป็นของละเอียดเกิดดับรวดเร็ว ดูมันไม่ค่อยทันหรอกต้องฝึก ง่ายๆคือฝึกรู้ลมหายใจเรื่อยๆนึกถึงลมนึกถึงลมนึกถึงลมเรื่อยๆเดี๋ยวดีเอง